อุบัติเหตุนะครับเขาช่องตะโกนะครับรถเทรลเลอร์ลื่นเสียหลัก ตกข้างทางนะครับแล้วก็ทำให้ ตัวรถนะครับมีเพลิงไหม้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่รถดับเพลิงนะครับตำรวจกู้ชีพมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับเป็นชาย กำลังจะนำส่งตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับเป็นชายนะครับ ตอนนี้กำลังปฐมพยาบาลแล้วก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ อ๋อที่มาเห็นพอดีเหรอ
ใช่เห็นพอดีแล้วทีนี้มันกลับหัวมันทิ่มไปนู่นแล้วมันจะมีรอยถลายไปตรงนู้นแล้วมันก็เลยกลับรถวนขึ้นไป คันนี้แกบอกว่าแกขับลงมาปุ๊บแล้วทีนี้มันลื่นแล้วทับเลยแล้วแกก็โดดออก
ลื่นทับเลย ที่ออกมาทันใช่โชคดีครับคนไม่เป็นไร
เดินหานะเดินหาคนขับนะ ทีนี้แกเข้าไปอยู่ในข้างในป่า
อ๋อ ยังไม่ทราบนะครับรถบริษัทอะไรนะครับ
สามมิตร
ฮะ
สามมิตร
สามมิตร
ใช่
บริษัทสามมิตรนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ เครื่องมือติดต่อก็ไม่สามารถติดต่อ บริษัทหรือว่า ญาติได้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์นั้นอยู่ในตัวรถนะครับชื่ออะไรเนาะรู้ไหม
ไม่ได้ถามอ่ะ
ไม่ได้ถามไม่เป็นไรครับบริษัทสามมิตรเนาะ สามมิตรนะครับทะเบียนหัวลาก
65
689165นะครับส่วนตัวพ่วง689385นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดับเพลิงนะครับ ปิดการจราจรชั่วคราวนะครับใจเย็นนะครับทุกท่าน
มันมีหยด
หายแล้วฝนครับ ตรงนี้ตัวรถนะครับยังมีควันอยู่นะครับ
พี่ ข้างล่างใต้คาซีใต้คาซี ใต้คาซีกำลังลุกอ่ะ ใต้คาซีใต้คาซี
เดี๋ยวแอดเขาหยุดไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบนะครับ ตอนนี้ไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะครับ ขอทุกท่านโปรดใจเย็นๆนะครับเจ้าหน้าที่กำลังเร่งมือนะครับ เคลียร์อย่างโดยเร็วนะครับ ห้ามแซงบริเวณช่วงช่องเขานะครับถ้ามีปริมาณรถเยอะนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุและทำให้การจราจรติดขัดนะครับ ท่านใดสัญจรผ่านช่วงฝนตกโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเขาช่องตะโกฝนตกถนนลื่นนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ